ไอ้น้องแจ็คว่าไงวะหยกแดงกับเซียนห้า
เซียนห้า
เฮ้ยเฮียแต่กูไปทางหยกแดงว่ะไอ้เฮีย
อืม
อันนี้แบบอันนี้ความคิดส่วนตัว
ทำแต่ไม่เหี้ยอะไรไอ้เหี้ย
ก็กูอยากรู้ไอ้เฮียจากคนเล่นธนูด้วยกันในสัตว์
เหรอ
บอกถามกูทำไมวะ
เออทำแต่ไม่เหี้ยอะไร
ไอ้เฮีย ก็จากคนที่เล่นธนู
รู้ว่าผมว่าใส่สร้อยเซียนห้ามันยืนได้นานกว่า
ใช่แต่ว่า มันหลายเหตุผลว่ะเฮีย
แต่จะมีร้อยเหตุผลนะ
แล้วแต่คนชอบ
เออ
ที่เธอจะไป
ที่เธอจะไป
แต่ฉันมีเพียง
เอออย่าให้เราอย่าทำบุญเยอะๆไอ้เหี้ย
เหตุผลเดียว
นี่ไงเหี้ยไอ้โหตะนอนไอ้สัตว์
ดูอุ้ยสวย
ตะนอนเหี้ยมาก
เอา เอาไม่ใช่พี่ยากิเหรอ
ไม่ใช่ดูคะแนนดิอ้าว
ดูคะแนนสิพี่ยากิผมเห็นสีเขียวออกรัวๆเลยเมื่อกี้
อ๋อ ไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียกำลังล้นหมดพ่อมึง
โอ้ยควาย
โอ้โ
แล
กำลังล้นตัวก็
ห
้ว
ไม่ได้วิวเฮียกำลังล้นหมดเฉย
มันต้องมีติดตัวไว้สัก100 อันน่ะกำลังโล้นอ่ะ
โอ้โหไอ้เฮียหมัดแม่งมันมาต้อกูยันวงแดง
ลงไปตัด
ไม่มีใครจับปั้นเลยว่ะ
ไปไม่ได้ดิเจอบาดาล็อกไอ้เหี้ย
ในบ้านในบ้าน
เดี๋ยว
ไปไม่ถึงที
ผมเองหน้าที่นี้ปล่อยผมเอง
มาดิมาดิมาดิ
พี่ยากิ
เอาอยู่
พี่ยากิ ยะ
ยิงอยู่นี่ยิงอยู่ยิงอยู่ไอ้เหี้ยตายเพราะเหี้ยอะไรเนี่ย
ยะ สีเขียว
ไอ้เฮีย
ธนูหลังพี่ยากิไงเฮ้ยสวย
อ๋อ ในบ้านในบ้าน
ไอ้สัตว์มิโกะไล่กูปั๊บกูกดแก้แล้วกูยิงมันไม่โดนเฮียแม่งโคตรเฮียเลยสัตว์เป็นอะไรที่เฮียมาก
ไอ้เหี้ยฮารินสามตัว
ไอซี่โนมอร์เบดมันไปเล่นฮารินนะ
ฮารินตัวไหน
ใช่เหรอ
มาหยุดผมที
ไอ้เนี่ยมาอยู่ผมดีอ่ะ
ถึงทีเนี่ยนะ
เฮ้ยพี่บัง
มาหยุดผมทีมันมิโกะไม่ใช่เหรอวะ
อาลีน
อาลิน
ขาดฮาริน
เหรอไม่กูเห็นมันขายมิโกะชื่อมาหยุดผมทีอยู่
เออ
แล้วเป็นเหี้ยพวกมึงยิงไม่โดนเนี่ยธนูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัสกูก็อยากยิงโดนพี่ชาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ลาซาด้าอยู่ด้านล่างอ่ะพินลาซาด้า
โอ้โห
อุ้ย
คุยก่อน
ไอ้เฮียแล้วใครจะไปหยุดมันไวะไอ้สัตว์ฮาริน5
เออ
ล้านนี่เฮียโดนต้องแคมป์นี่หว่ามีตัวเดียวในเซิร์ฟไอ้เฮียที่แม่
แกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัว
อ้าวมีมากกว่านี้เหรอ
แคมป์มัน 160 ไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันเวล 155 ไม่ใช่เหรอ
อันนี้มัน150 55
เฮียมันมีใครเล่นฮารินจน5
เออ 155
ล้านด้วยเหรอวะไอ้สัตว์
มี
มันมีผมว่ามันดันมาจากตัวเซียนหนึ่งมั้ง
มัน150เป๊ะเหรอ
จากพวกดองเวลใช่ปะไอ้พวกดองวอล
เพราะว่าเซียนหนึ่งอ่ะมันมีตัวฮารินดี5
155
ล้านอยู่อ่ะผมว่าแม่งนั่งบุลงบุรพาตาเหลือก
เซียนหนึ่งเลยเหรอวะไอ้เฮีย มึงก็โหดเกินไอ้เฮีย อ้าวกูไม่ตายอ้าวมาดิอ้าวกูไม่ตายอ่ะกระเซา อ้าวตายแล้ว
เมื่อกี้ลาซาด้า
ตาย เราจะได้อย่าไปยิงมันสิ
เฮ้ยมันตายง่าย
เฮียคือ
อย่าไปยิงมัน
เฮ้ยเดี๋ยวไป ช่วยปอก่อนปอแก้ให้เพื่อน
กูตายกูแก้ไปแล้ว
มาหยุดผมทีมาหยุดฉันสิ
อุ้ย
ฉันรอเธอนานแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอาหน่อไม้ดิสัตว์
ใช่เหรอมันร้องกันเหรอ
กี่เพลงเนี่ยกี่เพลงกูไม่รู้ผสมกันเมื่อกี้
<laughs> เฮ้ยสวย
ลงวอแต่ละวันไม่เคย
โอ้ไปให้หมดไอ้เหี้ยเห็นปะตะนอน
ลงวอแต่ละวันกูไม่เคยสมประกอบไอ้เหี้ย
แตกหลายรอบมากแต่ว่าเขาไม่ตาย
สยบตาเทพเขา
ตีไก่ก่อนดีกว่ามั้งหน่อไม้มาตีกูเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายสัตว์
ตอนนอนไม่มาแจ้หน่อยจะแตกแล้ว
ได้จ้ะกำลังวิ่งไปจ้ะปล่อย
แล้ว
เจ๊เดี๋ยวเกิดหมอหน่อย
พี่ออก
มิโกะไออย่างยังดีเหี้ย
หมอเกิดอยู่นะพี่หมอไม่ตาย
โอ้ยเหี้ยสะท้อน
มิโกะไออย่างก็ยังโอเคเหี้ย ดีกว่าเหี้ยบอม
ปั้นแตกแล้วทุกคน
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วเออ
เหี้ยไม่ได้กดอะไรไง
มาก็มาดิ ก็มาดิวะปั้นแตก
ไหนอะมันวิ่งไปไหนวะ
ปั้นแตกก็ต้องเอาหมัดมาล็อกกูได้แล้วถ้าปั้นแตกอะเอาหมัดมาล็อกกูนะ
ไปน้อง ฝากด้วยน้องแจ็คกูไปทำข้าง
ธนูก็ธนูเหอะธนูก็ธนูเหอะเออ
เอ้ย
กูอยากแก้ระเบิดให้มึงมากเลยไอ้สัตว์เออ
ร่วงไป
กูจะดอน
ไอ้เหี้ยมึงข้างอ่ะกูน่าจะยิงมึงไม่ตาย เฮ้ย20,000เห็นปะไม่ตายจริงด้วยไอ้สัตว์ นั่นไงมัน
เฮียกูตาย
ล่อไปหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้สัตว์
กูเอาสามเหลืองแก้ให้มึง
เฮ้ย
บาง
นะเดียว
เฮ้ยมึงมา
สู้
นอนแวะ
นี่ดิปอปอมานี่
หน่อยไอ้เหี้ยอย่าเลยกู
นี่ไงกูโดนจนได้เหี้ยมันข้างไอ้สัตว์
เออมันแดงอ่ะ
เหี้ยมันข้างอยู่ไง
โดนสะท้อนตายเฮีย
ไอ้เหี้ยหมอไปไหนหมดวะไอ้สัตว์ตีกูอยู่ตีใครวะ
ที่กู
ช่วยกระเซาหน่อย
ๆอุ้ยสวยพี่บังไม่ตายได้ไงวะน่ะ เพียสองรอบว่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแก้ให้หมอมึงดีกว่ามั้งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโมจัดเนี่ยเฮ็ดแม่กูเกือบลั่นแล้วเมื่อกี้ เหี้ยพิษ
โอ้โหเฮียกวาดหมอนแล้วฮาริน
โอ้โห
เชี่ยรอบนี้บัวน้อยจัด7 คนเองอ่ะเมื่อคืน9
ธรรมดาสงกรานต์น้อง
ฮะบูเราแค่ เท่าไหร่นะ
7 คน
โอ้โหเฮีย
เยตามอน
คือยังไง
ไอ้เหี้ยก็ดูดิหมอมึงตอนนอนติดที่ติดหน้าแรกอ่ะไอ้สัส
จริงเหรอ
เออ
หมอหมอฮิวขึ้นมาหน้าแรกเหรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยนะบอกกูอยู่ที่9น่ะไอ้สัส
มา มา
พ่อมึงเถอะ
มาดิ มาเออมาดิมึงไม่ได้ธนูนะไอ้เหี้ย อ้าว2-1ไม่ตาย
โอ้โหกูก็ยิงหลบหลีกไอ้สัตว์ เอื้อก็โดดสิครับรออะไร
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนตี30,000กว่าเลย
โอ้ยโอ้ยสะท้อนไม่
โอ้โห ผมว่าต้องเกิดบ้านดีกว่าบ้านเราเยอะกว่าบ้านมันอีกคน
ธรรมะมันตัวบู๊กี่ตัว
โอ้
เยอะ
เยอะเยอะอย่านับเลย
โอเคโอเคไม่นับก็ได้เดี๋ยวมันบั่นทอนจิตใจใช่ปะ
โอ้แล้วพอเริ่มติดแล้วมันต่
เออ เอ้ยชู้
อย่างน้อยก็
ชู้
เหมือนท็อปนับอันนั้น
ไม่ได้เหี้ยเท่าเรา
แก้พิษ
ไหนอะ
ด้วย
มาดิ
อ๋อ
มา
เฮ้ย
อุ้ย
ดิ
ลาซาด้ามัน
ดาเมจเสริม
อยู่ป่า ล่าง
โอ้โหไม่มีใครแก้น้ำแข็งให้ผม
กูแทงอยู่
โอ้
เลยใจร้ายมากเลย
กูแทงอยู่
ยถอน
ทุกคน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูเปลี่ยนสร้อยก่อนยิงพวกเฮี้ยเนี่ยมาไอสัตว์ มาเขาเปลี่ยนสร้อยกลางวอกูอะ
น่ะไอ้เหี้ยรอดชีวิตรอดชีวิตอีสัตว์
มาดิ 38,000 เฮ้ยเฮ้ยมีตัวแอบอยู่หลังกระถางทางซ้ายยากี้ไอเฮี้ยวิ่งเลยไปแล้ว ไอเฮี้ยลาซาด้าเอาไงดีกับมันนี่คือถอดวุฒต่อยแม่งไอเฮี้ย
วิ่งเลยดิ
ยิงไปเลย
รู้ต่อยอ่ะ
กูยิงวิอะดิเป็นไงไอ
อย่าไปกลัวดิ
ได้แล้วบัฟหมด
สัตว์ถ้า ไอเฮี้ยถ้าน้องแจ็คยิงแล้วสะท้อนกูตายนี่สัตว์
ไม่ตาย ดีที่มันไม่ตาย
มันมามันโถมวะ ไอ้เหี้ยพอกูใส่สร้อยหยกแดงแล้วไอ้สัตว์มันวิ่งธนูวิ่งมาพร้อมกันเลยนะ
อยู่ไกลกัน
มึงมานี่ดีมึงมานี่ดีเอาเถอะเดี๋ยวให้ผมตีมันไม่เข้าว่ะ
เฮ้ยเปิดดิตำรวจไอ้สัตว์เฮ้ย
กูช่วยกูช่วย
มันเก่งกว่าว่ะ
เหี้ย1 2 3เป็นธนูเอ้ยเป็นนินหมดเลยปะนะเหี้ย
เอ้ยไอ้เฟิร์สบัตข้างบนไม่ใช่เฟิร์สบัตว่ะชื่อเฮียอะไรวะ
เฮ้ย
ใช่เฟิร์สบัตนั่นแหละ
บัตรบัตร
แต่
ไอ้นี่ไม่ค่อยกดยามั้ง
นินที่ไม่ค่อยหลบนี่เหี้ย30,000 40,000ดูดิ
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ลาคาด้า
กูสะท้อนนี่ไงไอ้สัตว์
นั่น ไอ้สัตว์เออ ว่าจะไม่ยิงแล้วนะ
อดใจไม่ไหว
ไอ้เหี้ยดี ไอ้เหี้ยดีแม่งมึงอะสะกดจิตพวกกูไอ้เหี้ย
มันก็แค่ว่าจะหรือเปล่า
ยัวยัวจ้า
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงเรียกชื่อมันน่ะไอ้สัตว์
แบงค์เกิดหมอดิ
ตีตียากิตีเร็ว
ในตัวมีบ้านนะเว้ยไอ้ในบ้านมีตัว
ไอ้เหี้ยเอ๋ออยู่เออไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปซ้ายให้
ในบ้านมีตัวนะเว้ย
ควยเอ้ย
เออเดี๋ยวมา
หวยเอ้ย
วิ่งหมดพอดี
เกิดหมอดิ
จ้า
ไอ้เหี้ยหยาง
แสงสามสากองสวย
มึงแก้กูมึงแก้กูแล้วมึงจะรอด
เออใจแข็ง
กูยังไม่ตายดิกูยังไม่ตายดิ ไอ้เหี้ย
เออสวย
ไอ้สัตว์ เหมือน
โอ้ยที่ไม่ผิดทาง
กูโดนแช่สองรอบอะมึงคิดว่าไงวะตอนนั้นเหี้ยกะไม่ให้กูผุดกูเกิดเลยไงสัตว์
ก็ถือว่าทำงานได้ดี
ไอ้เหี้ยมึงน่าจะไปแช่มึงนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโพ
มันไม่กล้า
ไปถึงฮารินมันนะเป็นนาลี
มันกลัวสะท้อนไงมันเลยไม่กล้าแช่ผมอ่ะพี่แบงค์
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
เอาตายดิกระเซาไอ้ควาย น้องกูปล่อยหาขี้ใส่
โอ้โหสะท้อนไอ้แค่แต่แบบแค่ครึ่งนึงอ่ะของยากิ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตีไปดี
สามตัวตามกูมา
ตีไปดีเฮีย
ลุยจ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยกระเซามันมาแก้แค้นกูว่ะนี่ไงสัตว์ตีกู19,000กูตาย โคตรควายเลย
เหี้ยมาตัวเดียวกูก็ตายแล้ว
เกิดมาเกิดมาเกิดแล้วมึงวิ่งลงไปล่างนะมึงเกิดแล้วมึงวิ่งล่าง เพราะว่าสามตัวตามกูมาอยู่
อุ้ย
ไอสัตว์
กูเองกูเอง
มึงต้องมีตายอ้าวตายไปหนึ่ง
กูเอง
เอ้ยตีผมไม่ตายนะตีผมไม่ตายนะผมเอ้ยไอ้เหี้ยหมัดอยู่บ้าน
ตามมาสามตายไปหนึ่ง
เฉยเอ้ยหมัดล็อกหมอผม
นะ
มาดิสัตว์มาดิ
พี่แป้งเอามัน
มาดิมึงวิ่งมึงวิ่งมึงวิ่งเลย
เอาอยู่ เอาอยู่ เออ
มาเอ้ยกระเซากระเซา
นินจานินจา
ไอ้เหี้ย
<clears throat>
ไอ้เหี้ยตี50,000สัตว์ตีหมอ
เอาตัวไหนก่อนเนี่ย
ยิงกระเสาอยู่
เออผมพิมพ์ไอ้เฮียลาซาด้าสะท้อน
เอาใครก็ได้กูตายแล้ว
กูตาย
ภูผา
<laughs> กูตายแล้ว
เอ้ยร่วมไปดี
กูก็ไม่โดนลบข้างนะไอ้เหี้ย โหเหี้ยตัวบูมี7ตัวไอ้สัตว์กูอยู่ที่6ไอ้เหี้ยเอาแล้วไอ้เหี้ย
หมอก็หมอผมติดหน้าแรกอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูบอกอยู่บูมีแค่7
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่หมอติดหน้าแรก
ได้อยู่แปลว่า เหี้ย
แปลงกูมาแล้วแปลงเพื่อน
พี่
ไอ้เหี้ย
กูแก้ให้
เฮ้ย
กูแก้ให้
เอาตายหมดเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยงง
จะตีลาซาด้านะ
ไอ้เหี้ยตายหมดเลยวะดิเมื่อกี้เห็นว่า3ตัว
เออเหี้ยมันจับ
กูนึกว่ากูสะท้อนเหี้ยเมื่อกี้
สะท้อนกูไปด้วยแล้วก็ damage พร้อมกัน
กูนึกว่าธนูสะท้อนได้เมื่อกี้ตกใจเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยโผล่ยิงกูดอกเดียวแตกเลยสัตว์
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ไปยืนแช่ตรงหน้ามันได้อยู่ไม่ออก
อืม ไอ้เหี้ยข้างกูจะเต็มหลอดอยู่แล้ว
ทำไมไปอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยหยางไอ้สัส
แม่งเอ้ยเหี้ยกูโดนจับขึงอยู่ในบ้านนี่สัตว์
โอ้ บ้าน
ใครจะไปเกิดวะ
อ้างบ้านเหรอกูต้องเลี้ยวกลับมาเลยไอ้เหี้ยบ้านเหรอมาดิ
เนี่ย บ้านแม่งไม่ใช่ safe zone แล้ว
มาดิ
อืม
นี่บ้านเนาะไม่ใช่ซ่องไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่ที่ที่ไม่ใช่ safe zone
เออ พินเกิดเคลียร์บ้านหน่อยดิเหี้ยมันชอบตีกันจัง
ได้จ้า
แป๊บแป๊บแป๊บอยู่บอก
ได้จ้า เกิดละจู้เกิดละจู้มาดิ
โอมเพลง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 เหี้ยอะไรโอมเพียง
โอ้โอมเพ
ก็ไม่สะท้อนสักหน่อยนะอีเหี้ย
เหนื่อยเลย
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
เอาไปด้วยสักตัว
ปังปังจ้าปังปัง
ตัวสองตัวก็ไม่ได้เอ๊ะหมัดล็อกผมหมัดล็อกผมทุกคน
หมัดล็อกหมอไอ้เหี้ย
อืม
หมอกูด้วยไอ้สัตว์
พี่อากิผมเอาหมอมาอยู่กับพี่อากิแล้ว
เอา ไม่ต้องพูดสิโอ้โหเบา
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยแล้วมึงอ๋อกูถึงว่าไอ้สัตว์แล้วมึงอยู่ตี้กูหมอมึงอยู่ปลาไผ่ ไอ้เหี้ย
ๆเหี้ยบอกแล้วพูดเห็นไหมพูดดังไป
พี่อากิเอามันพี่อากิ
เนี่ยมันมีคนเก็บแล้วกูจะเอาหมอออกมาฮิวแล้ว
อุ้ยร่วงหมดสี่ตัวไอ้เหี้ย
ไอ้กระเซา
สวย
กระเซาเคลียร์หมอเราอยู่ไอ้เหี้ย
ให้มันเคลียร์ไป
ไอ้ไอ้ไอ้เอ๋ยลาซาด้าภูผาเหรอ ภูผาเหรอ
ไม่ทำอะไรกูไม่ได้หรอกมึงไอ้สัตว์มึงทำอะไรจะนอนไม่ได้แต่นอนยิงแค่8,000นี่เหี้ย
อุ๊ย
เออ ดาเมจน้อยเน้นสะท้อนเอา
ไอ้เหี้ย เออนั่นแหละ
ไปโดล่าพี่ปอยพี่แป้งอย่าโดนมันสะท้อนเออ
อุ้ยร่วงกันหมดร่วงกันหมด
ไหนวะไม่ใช่กูอยู่ตีปั้นอยู่เนี่ยกูคนดีขนาด
เอา โทษที
ด้วย
ไหนมึง
โทษทีนะแจ็ค
ก็ตีหมอยปาราเดเอฟเฟกต์ไอสัตว์อมตะ
อืออือ
ตัวละสองรอบไอ้เหี้ย
อือ อืออือ
เหี้ยมึงจิตใจมึงอำมหิตชิบหายเลยเหี้ยรถเกาะหมอกูแล้วก็ปล่อยหมอกูขาดใจตายเหี้ย
อือ
ไป
เอาสะท้อนไอ้ปอ
โอ้โห
ไอ้ควาย
ตัด
กูด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
อืม
<laughs>
อืม กูยิงพินหลบหลีกอะมึงเป็น
อ่ะยิง ยิงยิงไหมจะยิงไหมจะยิงไหม
ไอ้เหี้ยยิง กูยิงพินหลบหลีกอะมึงคิดว่าไงวะไอ้เหี้ยชีวิตไอ้สัส โคตรเศร้าเลยไอ้เหี้ยชีวิต้กู
เฮ้ยเอ ยทำไมเล็บคนไม่ออก
โอ้
ตอนตีมอนนี่เด้งเอาเด้งเอาไอ้เหี้ย
โหใส่โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไม่ตีดิสัตว์
โอ้ยเหี้ยกูยืนแทงกูยืนแทงไอ้สัตว์เด้อ
ในบ้านเราหมดแล้วเหรอ
ไม่หลบดี
ไอ้หยาง
มึงตีมันดิเหี้ยมึงห้ามคานชิบหายเลย
เออไปดิไปดิไปดิ ไปดิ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 ตามมาดิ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  โอ้มสะท้อนหน่อยไม่สะท้อนเลยไอ้
ไปกำลังไปจ้า
โอม
กำลัง
เหี้ย
สิบทิศ
ไปจ้า
โอมสิบทิศอือหือ
อุ๊ย
โอ้โหโอ้โหตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
รู้มัน 13ตัวไอ้เหี้ย
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ที่เลือดกู 23,000เองโคตรน้อยเลยเหี้ยกูไม่ได้กดยาเพิ่ม
ผมไม่ได้กดช็อคด้วย
เฮ้ย
เกิน
ไม่คนมันน้อยกดมาก็เสียของ
เกินนี่ก็เกิน โอ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมาตีหมอดิ
้
ไอสัตว์ช็อกแม่ง
หนัง เนี่ย
ซื้อมา30เหี้ย4 เม็ดตกเม็ดละประมาณ8 บาท
หมดแล้วเหลือแพ็คสุดท้ายเนี่ยยังไม่แกะ ไหนว่าจะมาวันที่ 15 วะ
อ๋อเหี้ยหมอที่แต่เซตดีเซียนสามนี่หว่าแต่ว่าถือกดยา
เฮ้ยโปรเข้ายังโปรเข้าคืนนี้ใช่ปะ
น่าจะพรุ่งนี้เออน่าจะคืนนี้น่าจะ
โอ้ยเหี้ย
คืนนี้แหละ
เป็นยาสงครามแหละไอ้เหี้ย
คืนนี้เที่ยงคืน คืนนี้แหละ
ประดับประดับหญ้าประดับไว้บวไว้ปันสาม
มันเอาแนวนอนไม่ได้แล้ววันนี้
ให้มันเป็นเยอะ
หวายสะท้อนหวาย
มาดิ ไอ้ควาย
หวายสะท้อนตายสองตัวหวาย
มึงล็อกกูไม่ได้หรอกไอ้สัตว์กูวิ่งหลบกระถาง น่าภูมิใจชิบหายไอ้เหี้ย
<chuckles>
มาหาหน่อไม้เหรอ
เอ๊ะ
มาหาหน่อไม้เหรอ29,000
โอ้ข้างหลัง
มันกลับมาแล้วว่ะไอ้เหี้ยนั่นนั่นไง
โอ้โห บ้านเราเต็มเลยบ้านเราเต็มเบยผมมาเกิดบ้าน
ไอ้เหี้ย กูขอ
เฮ้ยมันไอ้นี่มันแช่แข็งแช่แข็งเออ
แค่แข่ง โอ้ย
ไปได้เหี้ย
แช่แข็งบอก
น้องลิเทิล
ลดเลือดนี่โคตรเหี้ยนะ
น้องลิเทิลนี่ถอดดี1.2มาเหลือไอ้นี่เหรอวะเหลือแสนดีแสนเหรอวะ นี่
สวัสดีแสงเอาไว้ขายเหรอ
ดูดแก้วเหรอดูดแก้วเหรอ
ปอเอาไว้คนละพัก
ดูดแก้วเหรอ
ตอนแรกมัน
คนละตัวสองตัว
นี่
ตอนแรกมันถอด
ไว้ปอไว้
เหี้ย
โนดีเว้ย
อุ๊ยยายา สัตว์เอ้ย
ปอคนละตัวสองตัวไว้ปอ เอาว่ะ
แลกกันเหรอแบ่งๆกันไปเหรอ
เฮ้ยกูโดนปัน
สเปซให้กูดิมึงสเปซให้กูดิเออ
เออ
สัตว์
<chuckles>
<laughs> ไอ้เหี้ยวิ่งกันวิ่งคนละฝั่ง
เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
พี่ขอแล้วกันนะครับ
หน่อไม้เหรอหน่อไม้เหรอไอ้ควายไอ้เหี้ย
โอ้ยวันนี้อะไรเนี่ย
ไปแนบเลยพี่ชายกู
ไปแน่เฮียกูยิงอยู่ไหนสัตว์เนี่ยมันตายมาก22,000
ไอ้เหี้ยเว้ยเหี้ยวิ่งตามไอ้เจ๊กเหี้ยเลยไอ้สัตว์
จัดนะ
ไอ้เหี้ยวิ่งตามไอ้สัตว์ขบวนเลย4-5 ตัว
เกือบแล้วกูเฮียเกือบอ
ไอ้เหี้ยแม่งเลี้ยวตามมาสี่ห้า
ยู่ที่โหลแล้วไอ้
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดู
ตัว
เฮีย
หมอกูดิ
เฮ้ยหมอผมไม่ติดสัตว์เออหมอผมไม่ติด <laughs> ตายเยอะไปหน่อย ไอ้เหี้ยตายเยอะไปหน่อย
ไอ้เหี้ย กูว่าเมื่อก่อนวอทุเรศหมอกูว่าจะไม่เคยติดหน้าแรกนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยมาถึงยุคที่หมอกูติดหน้าแรกไอ้สัตว์
ไอ้เฮียบอก
เทศกาลเทศกาล
ก็มันสงกรานต์ไอ้สัตว์